สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ เช่นเดิมวันนี้ มีโอกาสได้มายืนอยู่ที่สวนมะขามเทศสีชมพูที่ปลูกไว้นะครับ ในห้องนี้ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันว่า ในช่วงนี้มะขามเทศ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตั้งแต่ที่ปลูกมาหรือว่าช่วงนี้นะครับ เป็นระยะเวลาของฤดูฝนนะครับ แต่ฝนได้ทิ้งช่วงลงไปนะครับ แต่มะขามเทศก็ยังเจริญเติบโตได้ดี นะครับ ฝนก็ยังตกปรอยๆทำให้มะขามเทศเจริญเติบโต แล้วก็แตกกิ่งก้านสาขานะครับ ต้นสูงมากแล้วนะครับ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ 3 แล้วที่บ่าวชาปลูกมานะครับ เข้าสู่ปีที่3นะครับกำลังจะเริ่ม สะสมอาหารนะครับ ในช่วงนี้มะขามเทศกำลังสะสมอาหารนะครับ การดูแลสวนมะขามเทศของบ่าวชาในห้วงนี้ก็จะเป็นการตัดแต่งกิ่งนะครับ การตัดแต่งกิ่งว่า เอากิ่งไหนที่ลงต่ำมากเกินไปไปติดอยู่กับพื้น ถ้าออกดอกติดผลมาผลของมะขามเทศฝักของมะขามเทศไปติดกับพื้นก็จะเกิดเชื้อราทำให้เสียหายนะครับ เราก็จะตัดแต่งกิ่งที่ต่ำๆออกไปนะครับ แล้วก็จะดูอีกว่ากิ่งไหนที่เป็นกิ่งที่เป็นกิ่งกระโดง หรือกิ่งที่ทำให้ความทึบแสงมากเกินไป เราก็จะตัดออกนั่นเองนะครับ แล้วในห้วงนี้เป็นห้วงที่มะขามเทศ กำลังสะสมอาหารนะครับ เพื่อที่จะติดดอกออกผลนะครับ ในห้องนี้การใส่ปุ๋ยก็ควรจะบำรุง ด้วยปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสำหรับบ่าวชาก็จะใช้สูตรเสมอนะครับ 16 16 หรือว่า 15 15 บวกกับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับ ใส่เข้าไปบริเวณโคนต้นนะครับ ในห้วงนี้ แต่ว่าช่วงนี้ก็ใส่ไปแล้วครั้งนึงแต่ยัง จะต้องนำมาใส่อีกนะครับ เพราะว่าอีก 2 เดือนนะครับมะขามเทศ ก็จะเป็นการเตรียมออกดอกนะครับ ใน อีก 2 เดือนต่อไปเราจะใส่ปุ๋ย สูตร NPK ก็คือตัวกลางสูงๆนะครับ ก็คือสูตร ตัวกลางก็คือฟอสฟอรัสนะครับ ฟอสฟอรัสมีส่วนทำให้พืชติดดอกออกผลได้เร็วนะครับ ก็จะใส่ ปุ๋ยในสูตรที่เป็นตัวกลางสูงๆนะครับ ก็สามารถเลือกได้หลายสูตรนะครับเพื่อนๆใส่ประมาณก่อนมะขามเทศออกดอกนะครับมะขามเทศก็จะติดดอกประมาณเดือนพฤศจิกาธันวานะครับเพื่อนๆก็ใส่ประมาณช่วง กันยานะครับกันยาหรือว่า สิงหากันยาหรือตุลาก็ได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้บ่าวชาจะพาไปดูว่าสวนมะขามเทศของบ่าวชาช่วงนี้ เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ ดูที่โคนต้นมะขามเทศในแต่ละต้นนะครับ เพื่อนๆ โคนจะใหญ่มากนะครับ แล้วก็ความสูงก็ได้ปริมาณเยอะนะครับ สูงปริมาณเยอะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ต้องการไม่ให้มะขามเทศสูงก็สามารถตัดแต่งกิ่งหรือ ตอนกิ่งออกไปได้นะครับ เพื่อนๆ โดยที่ตัด ยอดที่เป็นกิ่งกระโดงนะครับ กิ่งกระโดงหรือว่ากิ่งที่สูงขึ้นไปเกินมากเกินไปนะครับ แต่ปีนี้บ่าวชาจะยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับ เดี๋ยว ในคลิปหน้านะครับ จะมาตัดแต่งกิ่งให้ดูอีกรอบนึง เพราะว่า ในครั้งก่อนบ่าวชาก็ตัดแต่งกิ่งไปให้ดูแล้วครับ ระยะเวลามะขามเทศที่ก่อนจะติดดอกนะครับ ในครั้งก่อนที่ตัดแต่งกิ่งไปก็สามารถ เพื่อนๆไปดูได้ในคลิปของบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ เดี๋ยวในครั้งต่อไปนะครับ มีโอกาสบ่าวชาก็จะมาดูแลสวนด้วยการตัดแต่งกิ่งนะครับ อย่างกิ่งพวกนี้นะครับเพื่อนๆกิ่งพวกนี้ นี่นะครับเขาก็กำลัง แตกยอดอ่อนขึ้นมา แต่ว่ากิ่งเขาโน้มลงต่ำเกินไปนะครับ พอ มะขามเทศติดดอกออกมาติดผลเขาก็จะไปตกอยู่ที่พื้นนะครับเพื่อนๆทำให้ลูกไปติดที่พื้นแล้วเกิดความชื้นนะครับ เกิดความชื้นเสร็จแล้ว มะขามเทศก็จะเกิดเชื้อรานะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ การปลูก ใน สวนเดียวกัน แต่ว่าการได้รับปุ๋ยและก็รับอาหารรับแสงแดดแตกต่างกันทำให้ต้นแตกต่างกันไปนะครับเพื่อนๆอย่างต้นนี้ เขามีปัญหาอยู่ ก็คือเราก็ปลูกพร้อมกันแต่เขาอยู่ใกล้กับกอไผ่กอไผ่นี่ถือว่าเป็น พืชที่มีรากเยอะมากนะครับ แล้วก็รากชอนชัยออกมาหากินเยอะเขาก็จะหนึ่งทำให้ ดูดอาหารดูดแหล่งอาหารออกไปจาก ต้นไม้ของเราสองเขาก็จะบดบังแสงแดดในการที่จะให้พืชเจริญเติบโตได้รวดเร็ว ก็จะทำให้พืชไม่โตมากแล้วก็จะ แกนนะครับเพื่อนๆ แต่วิธีแก้ไข นะครับ ที่บ่าวชาเคยทำอย่างเช่น มีกอไผ่แล้วก็มีสวนอ้อย อ้อยบริเวณที่ กอไผ่เกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆจะไม่สวยนะครับบ่าวชาก็ใช้การขุดร่องนะครับ เราขุดร่องเป็นลักษณะของหนึ่งก็คืออยู่ให้ข้างกอไผ่อีกข้างหนึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นอ้อยฝั่งหนึ่งเป็นกอไผ่หรือว่าฝั่งหนึ่งเป็นพืชเราฝั่งหนึ่งเป็นกอไผ่นะครับ ก็จะเป็นการตัดการดูด สารอาหาร ดูดน้ำของ รากไผ่ที่มาหากินในพื้นที่ ฝั่งทางของเราได้นะครับเพื่อนๆอันนั้นก็คือวิธีแก้ไขนะครับ แต่ตรงนี้ไม่สามารถก็สามารถยังไม่สามารถแก้ไขได้แต่ทำบ่าวชาเพิ่มในการทำร่องน้ำเพื่อเก็บกักน้ำนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆในเดือนนี้ เดือน กรกฎาคมนะครับ ทุกปีน้ำจะมาเต็มแล้วนะครับ ปีนี้บ่าวชาเพิ่งขุดร่องน้ำเสร็จ แต่ก็ยังไม่มีร่องน้ำให้เห็นยังมีน้ำขังเลยนะเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นการสร้างแหล่งน้ำหรือว่าสร้าง คลองน้ำเพื่อให้ มีน้ำกักเก็บไว้หล่อเลี้ยงกับ รากมะขามเทศให้เขาเจริญเติบโตได้ดีอีกนะครับ ก็รอดูว่าช่วงสิงหากันยาจะมีน้ำมาเต็มคลองนี้ไหมนะครับเพื่อนๆ สำหรับการใส่ปุ๋ยการรดน้ำนะครับ ในห่วงนี้การรดน้ำก็จะเป็นอาศัยน้ำฝนนะครับ แต่สำหรับการใส่ปุ๋ยเราก็จะสามารถที่จะ มาพรวนดินด้านรอบๆนะครับ ระยะห่างจากโคนต้นประมาณ1 เมตรถึง 2 เมตรนะครับ เพื่อนๆแล้วก็โรยปุ๋ยได้ด้วยการใส่ปุ๋ยทุกครั้งนะครับ จะต้องมีการรดน้ำแต่ทีนี้ต้องดูว่ารอถ้าเราไม่มีระบบน้ำเราก็รอว่าวันไหนฝนตกหรือก่อนฝนตกนะครับ เราก็มาใส่ปุ๋ยได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าปุ๋ย ใส่ไปแล้วไม่ค่อยละลายปุ๋ยก็จะสูญเสียไปนะครับเพื่อนๆครับวันนี้บ่าวชามาอัปเดตสวนมะขามเทศสีชมพูให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแตกยอดกันเต็มนะครับ ก็มีหญ้าด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้หากเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ หรือว่าสนใจที่จะนำไปปรับปรุงกับสวนตัวเองนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดติดตามได้ในบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ มีเคล็ดลับการเกษตรทำการเกษตรดีๆ ก็จะนำมาฝากเพื่อนๆในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ การดูแลสวนมะขามเทศในห้วงนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ